นัดกันว่าวันไหนว่างตรงกันแล้วก็เดี๋ยวมาทำกับข้าวกินกัน
ได้ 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 ได้
ไปแล้วนะ
โชคดี โชคดี โชคดี
ขับรถดีๆ นะคุณพี่
จ้า นี่เดี๋ยวเราต้องไปเที่ยวกัน กุญแจรถอยู่ไหนคะคุณน้อง ไหน อ้าว กุญแจรถล่ะ
กุญแจรถให้ไปแล้ว กลับไปเลย กลับไปเลย
กลับไปไหนอะ
กลับไปบ้านโน้นเลย เดี๋ยวพี่นอนนี่
ฮะ
เอา พี่ยงจะนอนนี่เหรอ
ใช่
นอนยังไงอะ
ก็นอนห้องเองไง
บ้าเปล่า
เออ
ไม่ ห้องเจ๊ไม่ว่าง เดี๋ยวห้องหนูก็ได้
เออ ก็ได้
ได้
เมียมึงรออยู่นี่โย ตบกะโหลกเลย กลับบ้าน อีนี่ก็ถีบเลย
ได้ กลับก็ได้
โอ้ เขาจะมานั่งรออยู่แล้วเนี่ย
เอ้า ลืมกุญแจ
ไหนกุญแจอยู่ไหน
อยู่นี่
ไหนกุญแจอยู่ไหน
โทรศัพท์น้อง อันนี้โทรศัพท์น้อง
โอ้ โทรศัพท์น้องเหรอ
โอ้ย วุ่นวาย
กูไปก่อนเลย
เตะสูงด้วย เกือบโดนคางอีแหวก
สูงด้วย
ขาสั้นๆ แต่ อื้อหือ ขาสั้นๆ แต่เตะสูงมาก โอเค ขับรถดีๆ
พี่ยงสวัสดี